Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ หรูหราเต็มระบบต้องคันนี้ครับผม รถสวยสมบูรณ์ ออปชั่นจัดเต็ม แต่งเอ
Oh my god.
เอ็ม จีเดิมๆมาจากโรงงาน หาอยู่ถูกใจแน่นอนครับ ระบบไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบล้อแม็ก เอ เอ็ม จี หลังคาแก้วกระจกซันรูฟครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ประหยัดน้ำมันมาก ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางขนของได้จุใจ ภายในหรูหราจัดเต็มครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะจ๊ะ กว้างขวางนั่งสบายทุกที่นั่งแน่นอน กระจกไฟฟ้า ไฟ ambient light เบาะไฟฟ้า ชุดเครื่องเสียง Burmester เสียงดี พวงมาลัยปุ่ม multifunction cruise control paddle shift เลขไมล์น้อยๆ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรครับผม วิทยุเดิม บลูทูธได้ Apple CarPlay ได้ กล้องมองรอบคันมีครับ ระบบ Air Auto แยกอิสระ สาม โซนครับ ตัว Touchpad ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบออปชั่นอื่นๆจัดเต็ม ถ้าหากว่าพี่ๆกำลังมองหารถที่คุ้มค่าหรูหราจัดเต็มต้องคันนี้ครับ เอาไปเลยราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆของดีมีคันเดียว สวัสดีครับ